แล้วก็มีนักกิจกรรมที่มาที่หลังด้วยนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นสายทานเดียวกันนะครับ เอาอย่างแรกก่อนผมคิดว่า เวลา เราพูดถึงการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมเนี่ยนะครับ ผมว่าถ้าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าฮัลโหลฮัลโหลปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าเราย้อนหลังกลับไป สิบสาม ปีก็คือปีที่เกิด พีมูฟ ใช่ไหมครับก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนั้นภาคประชาสังคมน่าจะเรียกได้ว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุดเพราะแตกกันยับเลยถ้าใครจำได้นะครับถ้าใครจำได้ย้อนหลังกลับไปตอนนั้นกระบวนการภาคประชาสังคมเนี่ยก็จะมี การต่อสู้กันทางความคิดภายในกระบวนการเยอะมากเพราะมันเกิดขึ้นหลังจากการทำรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แล้วผมคิดว่า พีมูฟ เองก็เกิดจากบริบทนั้นนะครับ ถามว่าในวันนี้การเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมยังจำเป็นอยู่ไหมผมคิดว่ายังจำเป็นนะครับยังจำเป็นอยู่มากเพราะในแง่หนึ่งถ้าเทียบกับพรรคการเมืองหรือว่าสิ่งที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ยนะครับ ขบวนการประชาสังคมอย่างแรกคือมีอิสระมากกว่านะครับมีข้อจำกัดน้อยกว่านะครับอย่างที่สองก็คือขบวนการสังคมสามารถ radical ได้มากกว่านะครับ และ ประการที่สามก็คือสร้างพันธมิตรได้มากกว่านะฮะดังนั้นถามว่าในยุคนี้กระบวนการประชาสังคมยังจำเป็นอยู่ไหมจำเป็นอยู่แน่นอนนะครับแล้วผมคิดว่ามันมีบทบาทหนึ่งที่ ขบวนการสังคมมันมีมากกว่าพรรคการเมืองที่นอกจากสิ่งที่พูดเมื่อกี้ด้วยก็คือเรื่องความไว้วางใจกับประชาชนนะครับพรรคการเมืองเวลาทำอะไรเนี่ยประชาชนจะตั้งคำถามเสมอถึงแรงจูงใจว่าเป็นแรงจูงใจทางการเมืองมาก่อน สำนึกที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนหรือเปล่านะครับดังนั้นแน่นอนที่สุดผมคิดว่ามันมีบทบาทที่พรรคการเมืองมันทำไม่ได้แทนกระบวนการประชาสังคมและกระบวนการประชาสังคมยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูการทำงานใน สิบสาม ปีของ พีมูฟ นะครับเราก็จะเห็นว่าผมลองแบ่งเองนะไม่ไม่มีใครแบ่งให้นะผมลองคิดเร็วๆเพราะว่า หลังจากที่ผมได้คุยกับคุณถาปณีนะครับแล้วก็มาให้ผมก็อยากจะบอกว่าให้ช่วยสะท้อนด้วยว่า สิบสาม ปีของ พีมูฟ เป็นยังไงนะครับผมว่าถ้าดูบทบาทเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีบทสี่บทบาทด้วยกันบทบาทแรกก็คือบทบาทคัดค้านอันนี้คือก่อนจะมีปัญหาไปคัดค้านไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นคัดค้านโครงการอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่ทางคุณพายุพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่ในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆนะครับบทบาทที่หนึ่งคือคัดค้านบทบาทที่สองก็คือบรรเทาบทบาทนี้ชัดเจนเมื่อคัดค้านไปแล้วโครงการเกิดขึ้นไปแล้วชาวบงชาวบ้านเนี่ยไป ต่อสู้ถูกดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นคดีทวงคืนผืนป่าไม่ว่าจะเป็นคดีโลกร้อนอะไรทั้งแล้วแต่แต่เนี่ยนะครับก็ไปเข้าไปบรรเทานะครับไม่ให้ถ้ามันอยู่ชั้นในชั้นตำรวจปล่อยมันตกเลยได้ไหมไม่ต้องส่งอัยการถ้าอยู่อัยการให้มันตกเลยได้ไหมไม่ต้องส่งต่อในชั้นศาลนะครับก็คือไปบรรเทาความเดือดร้อนนะครับอันที่สามก็คือ เอ่อไป สร้าง ความ ตระหนักรู้ถึงปัญหาว่ามันไม่ไม่ใช่ปัญหาของคุณคนเดียวมันไม่ใช่ปัญหาของหมู่บ้านนี้ไม่ใช่ปัญหาของอำเภอนี้ที่เดียวแต่มันปัญหาแบบนี้ถ้าเราดูเนี่ยมันเจอปัญหาเหมือนเหมือนกันทั่วประเทศนะครับแล้วก็อันที่สี่เป็นบทบาทที่ผมคิดว่าแจ่มชัดขึ้นมามากในช่วงไม่กี่ปีหลังนะครับก็คือผลักดันปัญหาที่มากไปกว่ารายประเด็น นะครับก็คือผลักดันปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับทางโครงสร้างซึ่งถ้าใครดูสิ่งที่ พีมูฟ เสนอในช่วง เดือนสองเดือนที่แล้วที่อยู่หน้าหน้า ที่อยู่ที่ประตูสี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าไอ้สิบข้อนั่นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้อง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ปัญหาพื้นที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะนะครับแต่เป็นปัญหาภาพรวมของประเทศซึ่งก็มีความยินดีนะครับที่เห็น พีมูฟ มาเสนอเรื่องที่ใหญ่มากกว่าปัญหาเชิงประเด็นด้วย นะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็มีประสบรูปแบบที่ประสบความสำเร็จเยอะผมคิดว่าหลายตัวนะครับที่เอามาถูกอ้างอิงในทางวิชาการและพูดถึงมากที่สุดก็คือผมยกตัวอย่างคลองโยงใช่ไหมฮะคลองโยงที่เป็นบ้านของอาจารย์ประภาสนะครับ ดังนั้นก็ให้กำลังใจทาง พีมูฟ ผมคิดว่า บทบาทที่สำคัญสี่ตัวที่ผมพูดก็คือคัดค้านนะครับบรรเทานะครับแล้วก็สร้างความตระหนักรู้แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือผลักดันวาระที่เป็นเชิงโครงสร้างตรงนี้เป็นสิ่งที่ เหมาะสมแล้วนะครับเพียงแต่ต้องหาความกลมกล่อมนะครับกับสี่ตัวนี้นะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมก็พูดต่อนิดนึงว่า ไอการมีกระบวนการสังคมนอกจากการช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย มันสร้างคนด้วยผมไม่เคยคุยกับคุณพายุมาก่อนว่าการเติบโตของเขาในทางการเมืองคือเกิดสำนึกทางการเมืองมากขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่พอฟังคุณพายุพูดก็กลับไปนึกถึงตัวเองผมคิดว่าสำนึกทางการเมืองของผมก็เกิดเหมือนคุณพายุเลยคือเรา ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเรารักสิ่งแวดล้อมมาก่อนเราเริ่มจากสิ่งแวดล้อมเราเริ่มจากป่าเราเริ่มจากสัตว์แล้วก็มาพูดถึงปัญหาการบ้านการเมืองนะครับและต้องบอกว่ามันเป็นสายธารถ้าเกิดว่าเราดูสายธารนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราลองดูตั้งแต่ป่าแตกก็คือช่วงครึ่งแรกของทศวรรษที่ยี่สิบนะครับ กลุ่มคนที่คนหนุ่มสาวที่เคย เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็แตกตัวไปหลายคนนะครับบางกลุ่มไปเป็นนักการเมืองนะครับบางกลุ่มไปเป็นนักธุรกิจบางกลุ่มไปเป็นนัก ไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยบางกลุ่มไปเป็นนักสื่อสารมวลชนนะครับแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมาทำภาคประชาสังคมนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูผมคิดว่าตัวต่อแรกๆที่มันเชื่อมกันก็คือสมัชชาเกษตรกรรายย่อยภาคอีสานหรือว่าสกยอหลังจากสกยอก็เกิดมาเป็นเนี่ยเครือข่ายสลัมสี่ภาคมูลนิธิที่อยู่อาศัยเกิดมอสเกิดอะไรขึ้นมายุคนั้นนะครับเกิดสมัชชาคนจนขึ้นมานะครับ เอ่อ พอ พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แน่นอนที่สุดมันเกิดการถกเถียงในเชิงความคิดเยอะนะครับในหมู่ขบวนการประชาสังคม แล้วก็มาเกิด พีมูฟ ที่มาเป็นที่หลังนะครับ แต่ว่ามันเกิดสายธารนี้ขึ้นมาผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เติบโตจากสายธารความคิดนี้นะครับ เอ่อ มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็เจอหลายคนนะครับ เอ่อ ที่เคยที่ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เจอหลายๆท่านอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่มีธนาธรวันนี้นะครับ ธนาธรวันนี้ก็เกิดและเติบโตมาจากการเอ่อคลุกคลีการสัมผัสการอ่านงานเขียนของอาจารย์ของพี่ๆหลายๆคนในที่นี้นะครับ ก็ทำให้เกิดสำนึกทางการเมืองแบบนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้นวันนี้ก็คือเอ่อ เอ่อ มาเป็นวิทยากรด้วยความยินดีนะครับ ก็ถือว่าเอ่อมาตอบแทนมาการประสาทวิชาที่ทุกท่านให้ผมมานะครับ ก่อร่างสร้างตัวให้เป็นธนาธรในวันนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เอ่อทีนี้ผมอยากจะขอลงเนื้อหานิดนึงนะครับ เราพูดถึงความไม่เป็นธรรมความเหลื่อมล้ำในสังคม